คุณผู้ชมคะช่วงนี้คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชค่ะ เรื่องของการเปิดระบบการเรียนการศึกษาอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ควรที่จะต้องปรับตัวอย่างไรเพราะว่าการเปิดภาคเรียนใกล้เข้ามาแล้วนะคะอาจารย์คะ
ใช่เลยครับ แล้วการเปิดภาคเรียนนี้นะครับจะสำคัญมากเลยนะครับ ครั้งนี้นะครับทางกระทรวงศึกษาธิการกำหนดไว้เปิดเทอมเดือนกรกฎาคมครับ แต่ถ้าเกิดมีปัญหานะครับ เราอาจจะได้เรียนกัน 3 แบบครับ คือเรียนแบบ onsite on air แล้วก็เรียนแบบออนไลน์ครับ onsite ก็คือถ้าเกิดโรงเรียนเปิดได้นะครับ โรคไม่ระบาดมากก็เรียนกันตามปกติอย่างที่เคยทำกันมา แต่ถ้าเกิดเปิดโรงเรียนไม่ได้นะครับ อาจจะต้องเรียน on air นั่นก็คือเรียนผ่านทีวีครับ ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการก็เตรียมการไว้แล้วนะครับ และอีกแบบหนึ่งซึ่งจะเอามาเสริมก็คือเรียนออนไลน์ คือเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตครับ
สำหรับสื่อ on air ออนไลน์ที่ทำกันไว้แล้วก็มีอยู่ระดับหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์สามารถที่จะนำมาปรับใช้ได้เลยไหมคะในหลักสูตรต่างๆที่มีอยู่แล้วนะคะ
ว่าตามจริงแล้วนะครับกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานอื่นๆนะครับก็ได้ทำสื่อการเรียนการสอนไว้พอสมควรนะครับ โดยเฉพาะรายการที่เคยเผยแพร่ผ่านทีวีดาวเทียมนะครับก็ทำกันไว้นะครับ มีวิดีโอบทเรียนต่างๆ มากมาย มีบทเรียนวิทย์คณิตนะครับ มีคลังวิดีโอ มีอีบุ๊กมีคลิป มีอะไรอยู่พอสมควรตามระดับชั้นต่างๆครับ แต่ว่าการเรียนแบบ on air นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรียนผ่านโทรทัศน์นะครับ ก็จะมีจุดอ่อนก็คือถ้าเกิดเรียนตามไม่ทันก็คือจะพลาดไปเลย แล้วพอไม่เข้าใจส่วนนี้แล้ว ส่วนต่อไปก็จะไม่เข้าใจด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเปรียบเทียบแบบนี้แล้วเรียนออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่นักเรียนสามารถหยุดเรียนนะครับ สามารถเร่งความเร็วในการเรียนตามใจตัวเองได้เป็นสิ่งที่ดี และมันสามารถสื่อสารสองทางนะครับ เขียนคำถามมาถามครูได้ ตรงนี้ก็จะดีครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็ต้องสมมุติว่ามีวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ในการเรียนการสอน เช่นคอมพิวเตอร์แล้วก็แท็บเล็ตอยู่พร้อมจึงจะสามารถเรียนออนไลน์ได้ครับ
แต่ก็อาจจะมีคำถามตามมานะคะอาจารย์ว่าสำหรับเด็กเล็กๆระดับอนุบาลประถมต้น จะเหมาะกับการเรียน on air ออนไลน์ไหมคะเพราะว่าระดับนี้ก็คงยังไม่สามารถที่จะมีสมาธิจดจ่ออยู่กับหน้าจอได้นะคะ
ถูกต้องเลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับในหลายประเทศจึงแนะนำนะครับว่าเรียน on air กับเรียนออนไลน์ไม่ใช่ว่าจะเหมาะสำหรับทุกวัยนะครับ เช่น กระทรวงศึกษาธิการของแคนาดานะครับก็บอกไว้เลยนะครับว่าถ้าเป็นเด็กเล็กนะครับ เช่นป .1 ถึงป .3 ไม่ควรให้เรียน on air หรือออนไลน์เลยนะครับ ควรจะเรียนด้วยตัวเองนะครับ เรียนอยู่ที่บ้านถ้าเกิดมาโรงเรียนไม่ได้ แต่ที่สำคัญเรียนที่สุดก็คือต้องเรียน onsite คือไปเรียนที่โรงเรียนกับคุณครูครับ ถ้าเป็นเด็กโตมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป .4 ถึงป .6 นะครับม .1 ถึงม .3 หรือว่าเป็นเด็กม.ปลายนะครับ เด็กต่างๆ เหล่านี้ก็จะสามารถเรียน on air ออนไลน์ได้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องจัดเวลาเรียนผ่านหน้าจอนะครับ ให้พอเหมาะพอดีครับ แล้วถ้าเกิดกรณีที่โรงเรียนมีพื้นที่จำกัดนะครับเนื่องจากเกิดโรคระบาดไม่สามารถจัดห้องเรียนแบบเดิมที่นักเรียนห้องหนึ่ง 40-50 คนได้นะครับต้องเว้นระยะห่างก็แปลว่าโรงเรียนนะครับน่าจะจัดห้องเรียนให้กับเด็กเล็กมาโรงเรียนให้ได้ก่อนเด็กเล็ก1ห้องอาจจะขยายไปเรียนใน2ห้องนะครับแปลว่าเด็กโตอาจจะต้องเรียนที่บ้านเรียน on air ออนไลน์แทนครับ
ตอนนี้พูดกันมากนะคะว่าต้องปรับตัวเข้าสู่วิถีชีวิตในรูปแบบใหม่หรือว่า New Normal และหมายความว่าการเรียนแบบออนไลน์เนี่ยจะกลายเป็น New Normal เป็นปกติใหม่ไปด้วยไหมคะ
หวังว่าจะไม่เป็นเช่นนั้นนะครับเพราะว่าการเรียนออนไลน์นะครับมีปัญหาหลายอย่างครับแม้ว่าเรียนออนไลน์จะดีกว่าเรียน on air นะครับแต่ก็ยังมีราคาแพงครับเช่นต้องมีคอมพิวเตอร์สำหรับเด็กทุกคนนะครับลำพังถ้าจะแจกคอมพิวเตอร์เพิ่มแจกแท็บเล็ตเพิ่มนะครับให้เด็กจากครอบครัวยากจนนะครับซึ่งมีประมาณ 700,000 คนนะครับก็คงจะต้องใช้เงินประมาณ 7,000 ล้านบาทครับแล้วเรียนออนไลน์นะครับก็ไม่ได้ผลดีเหมือนกับเรียน onsite คือเรียนกับครูแบบตัวต่อตัวครับเพราะฉะนั้นเรียน onsite เรียนกับครูในห้องควรเป็นวิธีหลักครับออนไลน์อย่างมากควรเป็นวิธีเสริมไม่ใช่เรียนเป็นปกติใหม่นะครับส่วนสื่อออนไลน์นะครับก็ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะครับแต่ต้องใช้ให้ฉลาดครับอย่างแรกก็คือถ้าเอามาใช้กับครูนะครับเวลามีความรู้ใหม่ๆคุณครูก็จะสามารถเรียนรู้ได้นะครับผ่านออนไลน์นะครับและช่วยลดเวลาของครูลดภาระของครูครับยกตัวอย่างครับการศึกษาที่ผ่านมาเราก็พบว่า มีเวลาจำนวนมากนะครับที่ครูต้องเสียเวลาเดินทางไปประชุมกับหน่วยงานต่างๆครับถ้าเกิดประชุมผ่านออนไลน์ได้ก็จะทำให้ครูมีเวลาอยู่ในห้องเรียนเพิ่มมากขึ้นและก็จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนครับ
และในช่วงเวลานี้ที่ได้เห็นการปรับตัวในระดับองค์กร ผู้ใหญ่ก็ทำงานผ่านออนไลน์กันมากเยอะขึ้นนะคะ ควรจะปรับเข้ามาใช้ในระบบการศึกษาอย่างไรคะโปรแกรมต่างๆที่เราได้เห็นกันนะคะ
ครับอย่างที่คุยกันเมื่อสักครู่นี้นะครับสื่อออนไลน์สำหรับเด็กควรเป็นวิธีเสริมนะครับสำหรับครูอาจจะมาช่วยอะไรหลายๆอย่างได้เพราะฉะนั้นนะครับก็น่าจะให้โรงเรียนมีโอกาสนะครับในการเลือกสื่อเองครับว่าจะใช้สื่อออนไลน์แบบไหนในการใช้กับครูในการใช้กับเด็กนะครับโดยที่อนุญาตให้โรงเรียนนะครับสามารถใช้งบอุดหนุนรายหัวนะครับที่จัดสรรอยู่แล้วเอาไปซื้อได้อย่าไปคิด รายการยิบย่อยนะครับจนทำให้การเลือกสื่อไม่สามารถทำได้แล้วก็อย่าไปกำหนดว่าทุกโรงเรียนในประเทศไทยต้องใช้แบบเดียวกันเพราะว่าแต่ละโรงเรียนแน่นอนครับมีความต้องการที่แตกต่างกันครับและเมื่อมีความหลากหลายแบบนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากนะครับถ้าจะเข้าไปศึกษาแล้วก็ถอดบทเรียนว่าการใช้สื่อออนไลน์แบบไหนนะครับจะได้ผลดีที่สุดครับ
ในช่วงเวลานี้ก็คงจะต้องคิดกันใน 3 ตัวเลือกหลักๆนะคะอาจารย์ onsite on air ออนไลน์จะเลือกแบบไหนดีคะในช่วงเวลาที่กำลังยังต้องสู้กับโควิด -19 ไปด้วยเนี่ยค่ะ
ครับถ้าเกิดโควิดไม่ระบาดนะครับก็กลับไป onsite เยอะๆนะครับเอาออนไลน์มาเสริมนะครับแต่ถ้าเกิดจำเป็นจริงๆนะครับออนไลน์ก็ยังดีกว่า on air นะครับ on air นั้นควรเป็นวิธีเติมเต็มส่วนที่ขาดจริงๆครับเพราะว่าการเรียนผ่านทีวีนั้นเป็นวิธีที่ประสิทธิภาพน่าจะต่ำที่สุดครับ สื่อออนไลน์นะครับถ้าเอามาใช้ก็จะเป็นประโยชน์ครับช่วยนักเรียนได้เอามาเสริมได้แต่สำคัญมากกว่าก็คือควรเอามาช่วยครูครับให้ครูเรียนรู้หาความรู้ใหม่ๆเพื่อเอาไปสอนนักเรียนได้อีกต่อนึงครับและที่สำคัญเอามาช่วยครูลดเวลาการเดินทางการประชุมต่างๆที่ต้องไปนอกสถานที่และทำให้ครูไม่มีเวลาอยู่ในห้องเรียนครับเอามาใช้ส่วนนี้จะเป็นประโยชน์ครับเพราะฉะนั้นอยากให้ปรับกฎกติกาครับเพื่อทำให้การเรียนของนักเรียนและการทำงานของครูมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ
เอาละค่ะเป็นแนวทางที่น่าจะต้องพิจารณากันในช่วงเวลานี้นะคะเพื่อที่จะรับมือกับโควิด -19 ต้องปรับกันทั้งครูทั้งนักเรียนและทั้งระบบเลยวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ